ตอนนี้เราก็อยู่กับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Nubia นะครับนั่นก็คือเจ้า nubia A ห้าสิบหก นั่นเองเป็นสมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคาเริ่มต้นนะครับราคาค่าตัวอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท เดี๋ยวในคลิปนี้จะพาทุกคนมาดูว่าสเปคการใช้งานของเขาเนี่ยน่าสนใจตรงไหนบ้างนะครับก็ได้หน้าจอมาใหญ่เนาะ หกจุดเจ็ดห้า นิ้วนะครับทุกคนความละเอียดที่ได้มาเนี่ยเป็น เอช ดี Plus นะครับ Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ครับผมตัวชิปของเขาเนี่ยก็จะเป็นตัว Unisoc ที เจ็ดสองศูนย์ศูนย์ นะครับมาพร้อมกับแรม สี่ กิกที่บวกขยายแรมเพิ่มได้อีกแปด กิกนะครับทำให้เรามีแรมใช้งานสูงสุดอยู่ที่ สิบสอง กิกเลย ตัวรอมเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับแน่นอนมันให้มาเยอะอยู่แล้วเนาะก็เพียงพอต่อการใช้งานเลยนะครับกล้องหน้าเซลฟี่ความละเอียดอยู่ที่ แปด เมกะพิกเซลครับกล้องหลัง สาม เลนส์ครับมีความละเอียดหลักอยู่ที่ สิบสาม เมกะพิกเซลนะครับก็มี auto focus สแกน คิว อาร์ Code ได้ง่ายครับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ครับ ห้าพัน มิลลิแอมป์เป็นพอร์ต Type C นะครับมีแจ็ค สามจุดห้า ชาร์จไวอยู่ที่ สิบ วัตต์นะครับผมก็ใช้งานได้ลื่นๆถึง ห้าสิบ เดือนเลยนะครับตามมาตรฐาน เอส จี เอส ตัวนี้นะครับทุกคนใครที่หาสมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคาเริ่มต้นเอามาไว้ใช้งานเนี่ยผมว่าตัวนี้เนี่ยก็น่าสนใจนะดีไซน์ตัวเครื่องสวยนะครับประกันศูนย์แล้วก็มีบริการรับส่งเครื่องซ่อมถึงหน้าบ้านเลยนะครับตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเลยเนาะในเรื่องการใช้งานของเขา